สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BEBIEYOGIE Channel อีกเช่นเคยนะฮะห่างหายกันไปนานมากเป็นอาทิตย์เลยนะฮะก็คือโยก็ไม่ได้ทำคลิปเลยช่วงนี้เนาะเพราะว่าไม่ว่างแล้วก็บวกกับตัวขี้เกียจด้วยอะไรอย่างนี้ วันนี้เราก็เลยจะกลับมา reaction เพลงอีกเช่นเคยครับซึ่ง เป็นวงโปรดของโยเลยถือว่าเป็นวงโปรดไปแล้วเรียบร้อยนะครับนั่นก็คือวง 4EVE ที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปแบบน่ารักตะมุตะมีที่มีน้องแฮนนาเป็นสาวน่ารักของโยโยโดนแฮนนาตกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ได้ปล่อยเพลง No One ไปโยรู้สึกว่าแบบ น่ารัก เป็นผู้หญิงในฝัน Oh my god เดี๋ยววันนี้โยจะมา reaction เพลง Casual ของ 4EVE ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าโยดูแค่ teaser อีกเช่นเคยเหมือนกันโยดูแค่ teaser ยังไม่ได้ฟังเพลงเต็มเลยนะมารอฟังพร้อมๆกัน ดูแค่ teaser ยังว้าวเลยอะทุกคนขนลุก ก็ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไม่ต้องรีรออะไรใดๆทั้งสิ้น นะฮะก่อนที่เราจะไปดูนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโยนะครับ ขอทำใจก่อนแป๊บนึง โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1 Casual ฟอนต์สวยนะ อุ้ย น่ารัก อุ้ยคนนี้น่ารักอะ
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ยังไงมั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow. We can keep it casual. แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ
ไม่มีคำจะพูดแล้ว
Go and take it slow.
คือเปิดท่อนมาก็แบบ ขนลุกเลยอะ
ไม่เป็นไรถ้ายังไม่ชัวร์ We can keep it casual. เธอคงได้ยินที่ใครเขาพูดกันถ้าคิดจะรักก็ต้องตามใจ
คนนี้น่ารักเสื้อสีม่วงน่ารัก
ฉันถึงจะสนใจ
โยไม่รู้ชื่อกันใคร
แต่เพิ่งเริ่มคุยกันได้ไม่เท่าไรก็พูดว่ารักออกมายังไงแต่คิดว่าเธอยังไงเนี่ย
แต่เสื้อผ้าคนนี้สวยมากเลยอะโยชอบอะ
ทุกคืนที่จ้องตาอยากจะรู้ว่าเธอคิดอะไร
อ๋อคนนี้แรป
อยากรู้จากฉันจริงๆหรือแค่กลัวโดนแล้วขาไป
คนเดียวกันปะวะ
Just be yourself ได้ไหมเรื่องของเราไม่ต้องไปฟังใครแต่เธอไม่รีบฉันก็ไม่ไปไหน
คนเดียวกันปะ <laughs> โอเค
Yeah, get it, get it, get it, yeah. Oh เอาให้ชัวร์กันได้เปล่า
โดนคนนั้นตกแล้วคนนี้ตกอีก
ที่เราเป็นแบบนี้มันเก่า
เนี่ย
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ยังไงมั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow. We can keep it casual.
เพลงมันเหมาะกับการที่แบบว่า ถ่าย slow motion แล้วก็วิ่งอยู่ในทุ่งหญ้า แล้วก็
Go and take it slow.
อ๋อคนนี้ตีย่าเหรอ
ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual.
คนนี้พัน
เอ้ยถ้าเธอไม่คิดที่จะรัก
แต่อีกสองคนโยดูไม่ทันอ่ะมัวแต่เคลิ้มอยู่
Let it go, let it go, yeah. Who the biggest boss?
เนี่ยคนนี้น่ารักอ่ะ วิอัตตาเหมียว
What? บอกเลยว่ามัน basic. Careful how you play your cards when you have a queen reigning. We don't take no
อุ้ย เพลงสับอยู่นะ สับสับสับอ่ะ
Wanna let you know like
อย่ามาน่ารักได้ป้าขอร้องเถอะ นี่ไม่ไหวหรอกนะถ้ามันน่ารักขนาดเนี้ย
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร
โอ้ตาย
take it slow.
เต้นดีมาก
We can keep it casual.
เต้นเป็น feel แบบไม่มีกักเลยอ่ะ
ไม่มีความหมายใด
โอ้สวยทุกคนเลย
รีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ
ตายตายกูตายวงนี้กูตายพอดีหัวใจวายตายไปก่อน
ไม่เป็นไร
กูอะ
We can keep it
We can be casual อุ้ย เนี่ย เสื้อลายตารางกับมัดผมอย่างเงี้ยอุ้งแง อุ้งแง อันนี้ตีย่าโยชอบตีย่า ตีย่าเหรอตีย่าใครว่าคนเมื่อกี้ คนเนี้ยโยอ่านชื่อไม่ออกอ่ะ มัน <laughs> เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ เสื้อชมพูกับน้ำผมแกะงุ้งงี้งุ้งงี้อ่ะ โอ้ตาย โอ้โอ้เลยทีเนี้ยหัวใจพี่โอ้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 แล้วครับ โห ดีจังเลยอ่ะ ดีจนเคิม ดีจนไปไม่ถูกดีจนเสียศูนย์ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าเพลงเนี้ยยังไม่ที่สุดของโยอยู่แต่คือถามว่าชอบไหมชอบนะมันเคลิ้มมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าใส่หูฟังใช่ไหมแล้วเราก็ฟังเพลงแล้วเราก็เดิน slow slow ใช้ชีวิตแบบ slow life คือมันเป็นเพลงที่แบบ ง่ายๆฟังได้อะแต่ถามว่าโอเคไหมโอเคมากสี่คนนี้น่ารักมากอันนี้คือน่าจะเป็นเซตใหม่จาก วัดประหละก็คือมันเป็นวงใช่ไหมแล้วเขาก็แยกแยกแยกออกมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าชอบไหมชอบมากเลยมันแบบ น่ารักอะ We can kill มันร้องว่าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน โอ้ยโดนตกอ่ะ โดนตกเลยโดนตกโดนของคนนั้นตกอ่ะแต่สองคนที่เหลือที่โยไม่ได้โดนตกอ่ะก็คือถามว่าน่ารักก็น่ารักนะแต่ส่วนตัวเราโยโดนสองคนนั้นตกมากกว่าดูดิโดนตกจนพูดไม่รู้เรื่องอะตอนเนี้ย เรื่อง costume ดีมากชุดสวยทุกอย่างสวย location สวยทุกอย่างแบบ perfect เพลงดีทุกอย่างมันโอเคหมดชอบจบรัก ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโยนะครับใครที่ชอบ React นี้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็คอมเมนต์กันสุภาพนะอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันว่าจะเป็นเพลงอะไรของ 4EVE อีกนะฮะคือต้องบอกก่อนว่าโยโดนวงเนี้ยตกไปในที่เรียบร้อยแล้วโดนตกไปตั้งแต่เพลงวัดปะละเขารักเธอเท่าไรฉันรักแฮนนามากกว่า ก็ยังรักน้องแฮนนาอยู่นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเพลงอะไรก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะคะขอบคุณที่กดไลค์ให้กับคลิปที่ผ่านมานะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ We can get you on, we can you we get you on.